Lalitphat number สองแปดแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ เก้า เดือน หนึ่ง หกเก้า ข้าพเจ้า Lalitphat ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระกวัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคคโมขทังสัคเคกาเมจะรูเปคิริสิขะรัตเตจันตลิเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตลุวนาคหเนเคหาวทุมหิเคเตภูมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมสวนกาโลอายัมพทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสถิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปูริตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินาง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อาตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอาภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานาสมิง เทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตะภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทิยานิลักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาริคังอินทขีลัง โอหัจจมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสูสุนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอาภายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาลิโปเลสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอติตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตละหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนะสิกโรธะภาสิสามีติเอวันพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาเคริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวาสาลีนาโลมหังสาภิสามพุโนโอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอตปะมะกลุงสุตวาพุทธะสาสนังเตสามปาตุละหุยานังอมนุสานาทัสสนังอเปเกสตะมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานัง <coughs> อะมนุสสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาภูตาอาหุงตัญจะสะพัง อภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธา สาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิกิละหิอนุปุพโสสตะสหัสสาวยักขาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เอเจเตโสละสสหัสสายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลสะนิเวสนางพิญโยนางสตะสหัสสังยะขานังปายิลุปาสติกุมพิโลราชาคาหิโกโสปาคสมิติงวนังปุริมันจะที่สังราชาทัตตะลัทโถปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปะสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรุณปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตะละโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรุณปักโขกุเวโรอุตลังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตโรทิสาทันทลมานาอาทังสุวานีกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาโควัญจนิกาสถามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตะเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลู สุริยวัจสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธภาสหราชูภิโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนางอัฏคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกากามพลสตลาอาโคปายาคะสหยาติภิ ยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามัชฌปตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิ อุปวะหยันตานาคาสุปนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาลาโทนะมูจิสหะสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันนาหิตวาภลิงเสนางลาหุพัทมุปาคมุงสมะโยธานิพัททันเต ภิกขุนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหารีจะอสมาจะทูเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะลาหกา วาสุนัง วาสโวเสโถสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะอลิทกาจะโลชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนันนตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหโอทาตาไคหาปาโมขาอาคูเทววิจักขนาสธามตาหาลัคชา มิสกาจะยสัสสิโนทนายังอาคาปะชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอาถาคูปลนิมิตา ทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานาตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมะขีลังโอคาตินมะนาสวังทักเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุภามาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมโลติโสจะโสปาคสมิติงวนังสห สะพัมมะโลกานังมหาพมาพิติทติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโสทเสถาอิสลาอาคู ปัจเจกาวาสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมะละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหะทะพันธะลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตะละมหัจจะสลังกตวานะเพละวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสะพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสสเนละเตมละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกลุงสุตวาพุทธะศาสนังวีตะละเคหิปะกมุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปะละเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสะพัมมะชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณี อุทธิอุทธีนาทินาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทานาคีปีศาจจะภูตการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินะ คะกุละคันถกชัยยะชัยยะคัชโคนนตุลงสุกะละ ภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีสุปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกลาลัญญาภวะเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักขเสสุละพุชาเตชาชัยยะชัยยะพัมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุลักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรุณปักโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทตะลัทโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยา ลาโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทะสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมะโตอายังมารัสสะจาปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพัมมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมะโตนะอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปาลังเกสีเสปทวีโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุขุตโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะ ละพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิยาตีภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตะวเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตันตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวะอชิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาระอนิจจติอุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอชิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมติตตา ธัมมานิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอชิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตนิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถาแปลอติตังนาวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาติตัมปะหีนันตังอปปันตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังเหลังอสังกุปังตังวิธามะนุภูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังตังเวพะเทกะละโตติสันโตอชิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขาร และมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับ ปัทวินซึ่งซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทวยธรรมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา นุ อุป อุปชิตวานิรุณชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมะริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสมาตินางสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสนีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลนเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนะปฏิอุปสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัมปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังถาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอันตชังนิจังละขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังละขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถาบทส่งเทวดาทุกขัปปตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกัปปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริ มงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สวัสดี